สวัสดีครับ ผมเลิศชายภาชิรัตน์ครับหรือนายช่างไล่เหลือ ทุกท่านครับ ทุกวันนี้ถ้าเกิดทุกท่านสังเกตนะครับว่า อาคารต่างๆรั้วเตี้ยลงครับ และก็หลายๆอาคารโดยเฉพาะในพื้นที่ใจกลางเมืองแทบจะไม่มีรั้วอีกต่อไป ในขณะเดียวกันแสงสว่าง สมัยนี้ครับก็เจิดจ้าเจิดจรัส ไปทั่วทุกๆพื้นที่เพราะ เทคโนโลยีของระบบไฟฟ้าส่องสว่างได้เปลี่ยนไปครับ สองส่วนนี้ครับมีส่วนสำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในทรัพย์สินและก็ชีวิต ของคนในยุคปัจจุบัน และนานวันมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งวันนี้ผมได้เชิญคุณเกียรติอัชรพงศ์มา คุย กับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องตัว คู่มือการติดตั้งระบบโทรทัศน์วงจรปิดและระบบไฟฟ้าส่องสว่างนะครับสวัสดีครับพี่เกียรติครับ
สวัสดีครับ
พี่เกียรติครับ พี่เกียรติเป็นผู้ออกแบบ ที่อยู่ในแวดวงเรามานาน
ครับ
ทีนี้พี่ออกแบบเนี่ยมาตรฐานทุกอย่างดีปัญหาหมดแต่แน่นอนครับพี่ก็ต้องได้รับเชิญไปตรวจสอบงานจริงไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไปเช็คงานใช่ไหมครับ
ครับ
ปัญหาเป็นไงครับมันได้ดังใจพี่ไหมครับจากแบบที่ฉันออกแบบมาเนี่ยเฮ้ยแต่ทำไมไอ้ตัวที่ติดตั้งออกมาแล้วเนี่ย มันถึงไม่ได้เป็นอย่างที่พี่ต้องการนะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อสมัยอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราหาช่าง
อ่า
ที่เก่งๆดีๆเนี่ย
ครับ
ยากมาก
อ่า
สมัยก่อน หนังสือหนังหาที่จะดูนะครับ
ครับ
จะอ่าน ก็ไม่ค่อยมี นะครับ สื่อต่างเครื่องมือต่างๆก็มีน้อย นะครับ กว่าจะ หาหนังสืออ่านได้ต้องไปห้องสมุดไป หาซื้อหนังสือตามร้านต่างๆซึ่ง
อืม
ก็ ยากลำบากนะครับ ก็ดีใจที่ สมาคม ช่างเหมา
ไฟฟ้าและเครื่องกลไฟ
ไฟฟ้าและเครื่องกลไทยเนี่ย ได้ทำ คู่มือการติดตั้งนะครับ ก็ เราก็ได้ ทำสำเร็จออกไปแล้วหลายเล่มนะครับ ก็มี2เล่มอันก็คือ คู่มือการติดตั้ง ไฟฟ้าแสงสว่างนะครับ แล้วก็คู่มือการติดตั้ง กล้อง โทรทัศน์วงจรปิด
ครับ
นะครับ จริงๆแล้ว ทั้งสองเล่มเนี่ย มันเหมาะสำหรับ นายช่างมากนะครับเพราะว่าเป็น หนังสือที่ อ่านง่าย
อ่า
นะครับสรุปเนื้อหาได้ ตรงประเด็นนะครับเราอยากให้
ครับ
งานออกมาเป็นยังไง ช่างอยากจะรู้อะไรเราก็ใส่ไปหมด
ครับ
เราก็มีตัวอย่าง นะครับอย่างเช่นคู่มือการติดตั้งแสงสว่างนะครับ เราก็ ตอนนี้แน่นอนมันเปลี่ยนจากหลอดไส้มาเป็นหลอด LED
ครับ
ก็เรียกว่าเกือบ 100% ละ
ครับ
นะครับอาจจะมีหลงเหลือคือไฟถนนที่ยังเป็น หลอด
ใช้
High Pressure
ครับใช้แก๊ส
ต่างๆนะครับ นั้นในเล่มเนี่ย เราก็มี ตัวอย่างการติดตั้ง นะครับวิธีการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นไฟส่องอาคาร ไฟสวนไฟสำนักงานไฟที่ใช้ใน เกี่ยวกับ สนามกีฬา ห้องประชุมต่างๆนะครับ ในหนังสือ ก็แสดง เห็นว่าวิธีการติดตั้งจะทำยังไง นะครับ มีรูปแบบยังไง นะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งคือทำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะวัดค่าความสว่างยังไง นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือ คุณจะส่งมอบงานยังไง
ครับผม
นะครับซึ่งในหนังสือ คู่มือ การติดตั้ง ไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยก็ มีครบนะครับ ทีนี้นอกจากในช่างแล้วเนี่ย จริงๆวิศวกรที่จบใหม่ๆเนี่ย ก็จะอ่านหนังสือเล่มนี้
ได้เข้าใจง่าย
ได้เข้าใจง่ายขึ้นอีกนะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์ นะครับแล้วก็การสื่อสารระหว่างวิศวกรกับนายช่างเนี่ย ก็จะได้เข้าใจกัน นะครับ ส่วนคู่มือการติดตั้ง กล้องโทรทัศน์วงจรปิดเนี่ย จริงๆในศาสตร์ของเรื่องCCTV เนี่ย มันเป็นศาสตร์ที่ สมัยก่อนเนี่ยไม่มีการสอนใน ในคณะวิศวะ
ครับ
ในมหาวิทยาลัยเลยไม่มีเลย ไม่มีจริงๆ นะครับอย่างไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ย บางท่านอาจจะเรียนเรื่องillumination เรียนเรื่องทฤษฎีของหลอดไฟการให้แสงอะไรต่างๆยังมีสอนบ้าง แต่เรื่องของกล้องทีวีวงจรปิดเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ครับ
นะครับ จะมีอีกอันนึงก็ไปทางด้าน บรอดแคสต์เลยซึ่งมันเป็นกล้อง คนละเรื่องกัน
อ่า
นะครับ ก็วิศวกร กับนายช่างสมัยก่อนนี้ถึง มีความ ลำบากมากในการจะหาความรู้เรื่องกล้อง CCTV
ครับ
นะครับยกเว้นว่า ในกลุ่มคนที่ ได้ จบออกมาแล้วได้ทำงาน ในสาขานี้จริงๆก็ไป
อืม
ศึกษาหาความรู้ตำราต่างๆก็จะมี แต่ตำราภาษาอังกฤษ
ครับ
นะครับแล้วก็หาซื้อได้ยากมาก
ครับ
นะครับมาตรฐาน คืออย่าง ไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยมันยังมี มาตรฐานการติดตั้งบางอย่างเช่นค่าความสว่างในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราหาอ่านได้
ครับ
หรือสมัยก่อนเนี่ยเราไป ดูงานแสดงสินค้าที่ต่างประเทศนะครับอย่างผมไป ดู งานแสดงสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องแสงสว่างที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีตำราขายมี handbook อะไรต่างๆขายนะครับแล้วก็ซื้อเอามาซื้อขนกลับมาแล้วก็มาอ่านมานั่ง แปลซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ จะมาปรากฏอยู่ในคู่มือแสงสว่างนะครับ
ครับ
ส่วนกล้องทีวีวงจรปิดเนี่ย ที่เราทำออกมาเนี่ย อันนี้ เรียกได้ว่า เป็นตำราอย่างดี
ครับ
สำหรับนายช่างในการเข้าใจเรื่องของกล้องทีวีวงจรปิด
อืม
นะครับเราจะพูดถึงเรื่อง วิธีการเลือกเลนส์เลือกกล้องชนิดกล้องนะครับระยะโฟกัสอะไรต่างๆตัวนี้เราจะมี พื้นฐาน basic ให้ทำความเข้าใจก่อน
อ่า
นะครับแล้วก็ จากนั้นก็คือ จะจำแนกกล้อง ใน field ของ กล้องโทรทัศน์วงจรปิดเนี่ยมีกี่รูปแบบนะครับ ลึกไปจนถึง เอ๊ะทำไมเอากล้อง CCTV มาตรวจจับความเร็วของรถยนต์ได้
อ่า
นะครับ ทำไมเอากล้อง CCTV มาดูเรื่องของmotion ต่างๆนะครับในการจับว่า มีใคร บุกรุกมา ตรงนี้ก็ทำได้
ครับ
นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็คือ เรื่องของthermal sensor นะครับก็สามารถเอากล้อง CCTV เนี่ยมาทำเรื่องของthermal scan แล้วก็ใช้ ในการสแกนเรื่องของ ความร้อนต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ ทั้งสองเล่มเนี่ย เป็นหนังสือที่ผมว่า มีคุณค่ามาก
ครับ
นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ผู้เชี่ยวชาญ ทุก ทั้งหลายที่มาช่วยกันทำนะครับหนังสือสองเล่มนี้
ครับ
เป็นประโยชน์มากเลยครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมทุกท่านครับฟังเนื้อหาจากทางที่ทางคุณเกียรติพูดมาจะตกกระจายนะครับเพราะดูเนื้อหาครบแน่น แต่ผมยืนยันครับคู่มือฉบับนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้นายช่างอ่านครับ โฟร์แมนอ่านถึงแม้พวกท่านจะไม่ได้มีความรู้ทางด้าน engineering มากมายอะไรแต่ขอให้พอจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงมาอ่านคู่มือนี้ก็จะสามารถจับประเด็นแล้วก็นำไปใช้งานได้ เพราะประเด็นหลักทุกวันนี้เนี่ยตัวกล้องระบบ โทรทัศน์วงจรปิดการระบบแสงสว่างเทคโนโลยีมันเปลี่ยนใหม่ตลอดเวลาเลยครับ มันมีความหลากหลายประเภทกล้องก็มากมายหลากหลาย ประเภทดวงโคมก็เป็นครับมากมายหลากหลายทั้ง indoor outdoor คือมันจะแยกจำเพาะเจาะจงไปเยอะจริงไหมครับพี่เพราะฉะนั้นไอ้ความหลากหลายนี่แหละครับมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาในแง่ของการติดตั้ง
ครับ ใช่
เพราะทุกความหลากหลายในหนึ่งความหลากหลายก็จะมีรูปแบบการติดตั้งเป็นหนึ่งอย่าง ซึ่งแน่นอนครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะไม่สามารถหาได้ ในเขาเรียก ในตำราพื้นฐาน มันก็เลยต้องมีการจัดทำคู่มือฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อแยกย่อย วิธีการติดตั้ง ต่างๆเหล่านั้นให้มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสม และประเด็นตรงนี้เนี่ย พี่เกียรติยังพูดถึงด้วยนะครับเราไม่ได้พูดถึงเรื่องการติดตั้งนะครับเราจะพูดถึงเรื่องการทดสอบการส่งมอบ แล้วก็การบำรุงรักษาด้วย
ใช่ ครับ
ในการใช้งานนะครับโอเคพี่สมมติคู่มือฉบับนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยของคู่มือที่ทางพี่เกียรตินะฮะดูแลอยู่2คู่มือนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่มือกล้องโทรทัศน์วงจรปิดกับคู่มือระบบไฟฟ้าแสงสว่างตอนนี้เป็นรูปเล่มเรียบร้อยแล้ว
โอ้เราทำรูปเล่มเสร็จมา ระยะหนึ่งแล้ว
3 เดือน4 เดือนแล้วมั้งพี่เนาะน่า 3-4 เดือนได้ใช่ไหม 5-6 เดือนแล้วครับถือเป็น2 เล่ม2เล่มที่เสร็จก่อนเลย
อาจจะ 5-6 เดือนแล้ว ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ ครับ
เป็น2เล่มที่เสร็จก่อนเลยที่จะพร้อมจัดจำหน่ายแล้วก็เอาไปเผยแผ่อบรมสัมมนา
ใช่ครับ ครับ ครับ
นี่ครับตัวทั้ง2คู่มือนี้เนี่ยครับ แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดมันเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรต่อมันก็จะขึ้นหิ้ง แนวคิดผมถามในฐานะ คนที่จะใช้งานเนี่ย พี่ ลองเสนอความคิดเห็นดีว่าพี่อยากจะเผยแพร่มันยังไงบ้างครับเพื่อให้มันไปสู่จุดต่างๆ
คือ จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆคน อาจจะชอบอ่านหนังสือเองนะครับ ซึ่งหนังสือสองเล่มนี้ ก็ มันเป็นรูปแบบที่ สามารถเรียนรู้ได้อย่างง่ายๆไม่ยากเลย
ครับผม
ก็ อ่านเองก็ได้นะครับ อันนี้ในกลุ่มคนอีกกลุ่มนึงเนี่ย อาจจะ อยากจะฟัง ว่ามีผู้เชี่ยวชาญ ทางด้าน CCTV หรือเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของ การออกแบบงานแสงสว่างเนี่ยอยากจะฟังความคิดเห็นของเขา นะครับหรืออยากจะเจอ
อยากจะเห็นของจริงอ่ะอยากจะเห็นของจริง
พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญถ้าในกรณีนี้ ก็คงจะต้องจัดคอร์สของการ ฝึกอบรม
<laughs> สุขหลง
นะครับซึ่ง ก็จะเป็นอนาคต ที่ทางสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ก็ ต้องเตรียมแผนการฝึกอบรมอันนี้
ครับผม
นะครับ
ได้ครับ
ครับ
เพราะตอนนี้นะครับตัวทางสมาคมนะครับก็กำลังรอคู่มือทุกฉบับสมบูรณ์เมื่อทุกคู่มือทุกฉบับสมบูรณ์นะครับพี่เกียรติครับทางสมาคมเราเนี่ยก็มีตั้งเป้าไว้ว่าก็จะเอาคู่มือต่างๆมาทำเป็นหลักสูตรครับ
ดีครับ ดีครับ
คู่มือต่างๆมาทำเป็นหลักสูตรแล้วก็อบรมแล้วก็เผยแผ่
ครับ
ให้กับทางบรรดานายช่าง น้องๆที่จะควบคุมงานให้ทุกคนมีความรู้พื้นฐานทางด้านเชิงการติดตั้งเพราะที่ผ่านมาเนี่ยงานมาตรฐานทางด้านวิศวกรรมบ้านเราเนี่ยเรามีวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยดูแลค่อนข้างจะดีมากครับพี่
ครับ ครับ
พวกมาตรฐานอุตสาหกรรมของพวกผู้ผลิตก็ค่อนข้างจะดีมาก
ครับ
แต่จุดอ่อนของเรายังอยู่ที่เรื่องของพวกน้องๆที่เป็นนายช่างการติดตั้งซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้องๆก็ติดตั้งตามประสบการณ์บ้าง
งานติดตั้ง ใช่
ตามคนนู้นบอกบ้างคนนี้บอกว่ามันก็เลยเกิดความหลากหลาย ใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เกิดจุดอ่อนในแง่ของเมื่อตอนส่งมอบไปแล้วการใช้งานบ้างอะไรบ้างก็ต้องมานั่งตามเก็บงานและปัญหามันก็จะไปอยู่ที่ผู้ใช้งาน3ปี5ปี10ปีข้างหน้า
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพราะอย่างระบบ CCTV วงจรปิดเนี่ยครับ
มันเปลี่ยนตลอดเวลา
ไม่ครับเกิดข่าวทีไรครับ
ครับ
ระบบเสียบันทึกไม่ได้ซึ่งถ้าเกิดผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราเริ่มต้นที่การติดตั้งที่ดี
ครับ
ใช่ไหมครับการใช้อย่างถูกต้องปัญหาตัวนี้มันก็น่าจะเป็นครับดีขึ้นเยอะ
ครับ
หรือน่าจะช่วยทำให้สังคมมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับนั้นวันนี้ครับพี่ขอบคุณคุณเกียรติมากครับ
ครับ ครับ
นะครับที่ได้อุตส่าห์อาสา
ขอบคุณครับ
ใช้ทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็เวลาผมเชื่อว่าไม่ง่ายนะครับ
ยินดียินดีอย่างยิ่งเลยครับ
แล้วพี่เป็นประธาน2คู่มือด้วยครับกว่าจะระดมทรัพยากรกว่าจะระดม
ครับ ครับ
คนกว่าจะเป็นไงครับ
ก็
ติดตามอ่ะยิ่งช่วงโควิดมันเป็นเรื่องการยิ่งยากด้วย
คือกรรมการที่จะทำคู่มือทั้งสองเล่มเนี่ย นะครับพอเห็นผลงานที่ออกมาแล้วทุกคนก็หายเหนื่อยครับ
อ่า
แล้วก็ทุกคนมีความภาคภูมิใจที่ ได้ทำหนังสือเล่มนี้เพื่อ นายช่างทั้งหลายวิศวกรทั้งหลายนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าคู่มือสองเล่มนี้ มัน จะ อยู่ยั้งยืนยงกับคู่กับสมาคมช่างเหมานะครับแน่นอน มันคงจะต้องมีกรรมการชุดต่อๆไปในการที่จะมาอัปเดต นะครับ คู่มือทั้งสองเล่มมาเป็นเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3เพื่อพัฒนาต่อไปนะครับครับ
ครับผม เนื้อหา ของสองคู่มือฉบับนี้ จะเป็นประโยชน์ กับนายช่าง น้องๆโฟร์แมนแล้วก็วิศวกรใหม่ ผมว่ารวมถึงวิศวกร ที่มีประสบการณ์ทำงานสูงๆด้วยนะครับเพราะที่มันผ่านมามันมีความหลากหลายมากจริงๆแต่คู่มือ สองเล่มนี้เนี่ย ก็จะมาเซตสิ่งต่างๆในความรู้ความเข้าใจของพวกเราให้มีฐานใกล้ๆกันใกล้เคียงกันเป็นมาตรฐานเดียวกันเพื่อที่จะสามารถทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นแล้วก็ลดความขัดแย้งกับ consult หรือผู้ควบคุมงานกับตัวเจ้าของโครงการเพราะสามารถนำคู่มือฉบับนี้ไปอ้างอิงได้ ถ้าท่านสนใจคู่มือ2ฉบับนี้นะครับมาพบกับการเปิดตัวคู่มือทั้งสอง ในวันที่2 3 กันยายน 2565 นะครับในงาน TEMCA Metaverse Forward Schools ที่พัทยา ในงานนี้ จะมีการนำคู่มือทั้งสอง เล่มนี้นะครับ ไปเปิดที่นั่น ซึ่งก็อาจจะมีเป็นการสัมมนาเป็นการจัดตัวระบบไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นระบบออฟไลน์หรือสามารถเข้าชมได้ทางระบบ Metaverse ติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณพี่เกียรติมากครับสวัสดีครับและขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>